ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามบนหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเนาะใครที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะครับอยากจะเพิ่มยอด Follow ให้กับโปรไฟล์ของตัวเองก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social ได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยลิงก์ไว้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับใส่อีเมลแล้วก็กรอกรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับสองช่องด้านล่างตรงนี้เนาะเราก็ติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยส่วนผู้คนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อก็ใช้เลยก็แล้วกัน หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับหลักๆเราก็จะใช้ในด้านของเพิ่มผู้ติดตามราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะบริการด้านล่างตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเพื่อนๆถูกใจบริการไหนก็สามารถกดเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันนะครับแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยแล้วก็คัดลอกลิงก์โปรไฟล์ TikTok ของเรานะครับมาวางใส่ในหน้าเว็บไซต์ได้เลยเนาะประมาณนี้แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงนี้กันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก100ก็แล้วกันเนาะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวน100ผู้ติดตามนะครับก็ตกอยู่แค่10 บาทเองเนาะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมมาตรวจสอบเพิ่มเติมก่อนได้นะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับเราก็จะเด้งไปหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาจะมีอยู่3ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสม500 บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเลื่อนเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาจะมีมากกว่า400 กว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยู่ว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้ว ก็ทางบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาจะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วเนาะก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาเนาะเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมความหนึ่งกันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นนะครับให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่านะว่าตอนนี้นะครับขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังตอนนี้นะครับผู้ติดตามของเราก็มีแค่ 14 คนเองเนาะเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันอ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำตามจำนวนเลยเนาะเราใส่ไว้ในเว็บไซต์แค่101นะครับก็ขึ้นมารวดเร็วมากเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับอ่ะแชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณเติมต่ำ100 บาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 5% ลิงก์ไว้ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ